ใจมันหวั่นไหวไม่เคยหยุดพัก เมื่อรักเข้ามาหยดลงหัวใจหนัก ฉันก็พร้อมจะพุ่งทะยานสุดฟ้า เมื่อเธอคือคนเดียวที่ใจตามหา รักแล้วไม่คืนคำให้วัน รักแล้วก็รักเลยเท่านั้น ขอแค่เธออยู่เคียงหัวใจฉัน เราจะเดินไปด้วยกันไม่แยกใจ ทุกวันที่เจอเธอเหมือนฝัน โลกนี้มันเปลี่ยนสีไม่เหมือนวันก่อน เธอคือดวงดาวที่ส่องสว่าง แค่เธอยิ้มมาหัวใจก็พัง อย่าปล่อยใจฉันให้ลอยเหมือนลม โลกนี้มันเปลี่ยนสีไม่เหมือนวันก่อน เธอคือดวงดาวที่ส่องสว่าง แค่เธอยิ้มมาหัวใจก็พัง อย่าปล่อยใจฉันให้ลอยเหมือนลม จับมันไว้มัดไว้ในอารมณ์ อย่าให้ครั้งนี้กลายเป็นแค่คำ เพราะรักฉันจริงไปถึงก้นบึ้งความจำ รักแล้วไม่คืนคำให้วัน รักแล้วก็รักเลยเท่านั้น ขอแค่เธออยู่เคียงหัวใจฉัน เราจะเดินไปด้วยกันไม่แยกใจ รักเธอจนหมดใจไม่มีวันหมด เธอคือสมบัติล้ำค่าที่พบ จับมือเดินไปให้โลกมันหยุด รักและรักเลยถึงฟ้าก็หยุดเราไม่ได้
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่อดิศรแฟมิลี่ในบ้านแดงนะครับ แล้วก็น้องนะครับ แล้วก็มีอดิศรสตอรี่นะครับในบ้านแดงเหมือนกันนะครับนะ แล้วก็มีอะไรอีกอะน้องหาไลฟ์สไตล์นะครับ ในบ้านฟ้านะครับนะ ตอนนี้ก็ไลฟ์ช่องพี่ติ๊กด้วยนะครับ ทุกคนนะครับตอนนี้ไลฟ์อยู่ สี่ ห้าดิห้าช่องอ่ะ <laughs> ตอนนี้ไลฟ์เล่นๆอยู่5ช่องนะทุกคนนะก็สวัสดี ช่วง ค่ำนะครับ 19:46 น.นะครับคืนวันพุธนะครับเนาะคืนวันพุธวันนี้ก็ฝนตกนะครับที่สกลนครนะทุกคน ฝนตกนะครับ ก็สบายเลยวันนี้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้นะตอนเช้าก็ไม่ต้องรดตอนเย็นก็ตกอีกรอบหนึ่งนะครับตก2รอบเลยนะฮะแต่ว่า คือสบายสบายในที่นี้คือสบายไม่ต้องรดน้ำต้นไม้แต่ก็ไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่นะวันนี้ก็ รู้สึกว่าจะเข้าสู่อาการเป็นหวัดแล้วนะครับ ฝนตกทำให้ความชื้นในอากาศแล้วก็รู้สึกว่า จะไม่สบายนะทุกคนนะก็เลย กินไว้ละนะครับกินไว้ละ กินพารากับน้ำยาไอ้แก้แพ้ไว้นะครับทุกคนนะก็เสียงมันอาจจะอู้อี้อู้อี้อยู่ตรงคอนะรู้สึกจะมีหวัดนิดหน่อยนะครับทุกคนแต่ว่ายังไม่ได้มีไข้มีอะไรนะแต่ว่ากินยา กันไว้เฉยๆนะทุกคนนะก็ หลายๆท่านนะครับที่มีพื้นที่ไหนที่ฝนตกก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยละกันนะครับนะก็ด้วยความปรารถนาดีจากอดิศรแฟมิลี่นะครับนะ ตอนนี้ก็ไลฟ์พี่ติ๊กด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยละกันเนาะเมื่อกี้เพิ่งออกจาก ROV นะ ก็ เพิ่งมีโอกาสได้เล่น3เกมเมื่อกี้นะครับนะ วันนี้ทั้งวันเล่นไปตอนเช้าเล่นไป2เกมเนาะ เมื่อกี้ เล่นไป3เกมนะครับ ชนะ2แพ้1สวัสดีคุณศรีวัฒนานะครับสวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับเปิดการมองเห็นให้ผมด้วยละกันนะฮะเห็นว่าผมห่างหายหน้าหายตาไปอยู่กรุงเทพนานนะช่องผมโดนปิดการมองเห็นไปนานนะอดิศรแฟมิลี่ในบ้านแดงนะทุกคน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะที่อยู่ใน ช่องพี่ติ๊กนะครับก็ฝากไปส่งกำลังใจให้หน่อยช่องโดนปิดกั้นการมองเห็นนะไปอยู่กรุงเทพนานไลฟ์ลงคลิปก็ไม่ค่อยมีคนเข้ามาเท่าไหร่นะครับนะจากหลักพันตอนนี้หลักสิบหลัก <laughs> ไม่ถึงหลักร้อยเลยนะครับนะ ก็ขอบคุณคุณบัวเกษรด้วยนะครับสวัสดียามเย็นนะครับสวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะครับนะ ก็ เดี๋ยวกะว่าวันนี้เดี๋ยวกะว่าจะนั่งเล่นพูดคุยเปิดการมองเห็นช่องนะครับด้วยกัน เมาส์มอยไปกับ FC นะสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ วันนี้เดี๋ยวจะทบทวนตำราหน่อยนึง หนังสือเล่มนี้นะครับผมซื้อตั้งแต่ตอนที่ผมไปอยู่กรุงเทพนะ ผมซื้อตั้งแต่อยู่กรุงเทพผมเชื่อไหมว่าผมอ่านหนังสือเล่มนี้ไป4รอบแล้วนะฮะ ผมอ่านไป4รอบแล้วแต่ผมยังไม่ค่อยมีความมั่นใจเท่าไหร่คือตอนนี้ลืมละเพราะว่า มีช่วงหนึ่งซึ่ง ไปอยู่กรุงเทพแล้วมันไม่มีอะไรทำก็ไปถ่ายคอนเทนต์ถ่าย อินฟูลงช่องแต่ว่าไม่ค่อยมีคนดูเพราะว่าถ่ายวัดถ่ายวาไปเที่ยวอยู่ในกรุงเทพเนาะ ส่วนใหญ่ก็เป็นวัดทางกรุงเทพใต้นะครับทางกรุงเทพใต้ก็ถ่ายวัดถ่ายวาพอถ่ายไปมันไม่ค่อยมีคนดูนะครับมันก็ไม่มีรายได้นะรายได้มันไม่เกิดนะก็สุดท้ายก็เลย ก็ไม่ได้ไปนะครับสุดท้ายก็นั่นแหละไปทำงานนะครับไปทำงานธุรการนั่นแหละนะครับอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งแถวกรุงเทพใต้เนาะ ก็ รู้สึกว่าคิดถึงบ้านครับรู้สึกว่าคิดถึงบ้านก็เลย บอกกับแฟนนะครับที่เป็นข้าราชการครูนะครับซึ่งผมพาไปบรรจุที่กรุงเทพเนาะคือลงไปด้วยกันนั่นแหละนะครับ ก็รู้สึกว่าคิดถึงบ้านก็เลย ไม่ต่อสัญญานะครับต้องบอกว่าผมขออนุญาตไม่ต่อสัญญาเองนะฮะ ก็ทำงานไปได้11เดือนนะฮะ ก็ตามสัญญาจ้างก็ ไม่ต่อก็เลยขอออกนะครับขอกลับมา ดูแลบ้าน <laughs> ตอนนี้ก็อยู่บ้านนะทุกคนก็เคว้งคว้างอยู่กำลังคิดอยู่ว่าจะอ่านรอบที่5ครับทุกคนนะทุกคนคิดว่าดีไหม ในอนาคตผมอาจจะเป็นหมอดูก็ได้นะไม่แน่นะทุกคนนะผมอ่านไป4รอบแล้วนะ รอบที่5นี่คือนี่แหละเดี๋ยววันนี้หลังจากลงไลฟ์เสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะเริ่มทยอยอ่านใหม่อีกรอบนึงเป็นรอบที่5นะฮะผมซื้อเล่มนี้มาจาก Lazada นะฮะนะซื้อมาจาก Lazada สั่ง อ่านไป ก็งงตัวเองอยู่เหมือนกันอ่าน ตั้ง4รอบแล้วแต่ว่าเป็นคนที่ความจำไม่ดีเป็นคนความจำไม่ดีจะต้องอ่านทบทวน <laughs> ต้องอ่านทบทวนอ่านเรื่อยๆอ่านเรื่อยๆเอา memory เข้าหัวใหม่นะฮะเป็นคนที่ความจำสั้นนะฮะแต่รักฉันยาว ยาวไปไหนไม่รู้ <laughs> ก็เดี๋ยวให้ผมอ่านอีกรอบนึงก่อนนะฮะผมอาจจะมา ทำคอนเทนต์ออนไลน์อาจจะดูดวงให้ทุกคนฟรีนะในโลกออนไลน์ก็ได้นะอาจจะเปิดไพ่มาเหมือนกับที่เขาดูกันนะ เขาจะส่งสติกเกอร์ ตอนนี้ในโลกออนไลน์เขาเป็นแบบนี้ครับ FC ผมเล่าให้กับแม่ๆ FC ในช่องบ้านแดงให้ฟังเดี๋ยวนี้เขาทำคอนเทนต์แบบนี้ก็คือผมนั่งอยู่บ้านเนี่ย ถ้าผมแม่นไพ่นะครับถ้าผมแม่นไพ่ผมจับ ใครอยากจะดูดวงเนี่ยซื้อสติกเกอร์ให้ผมมี อันนั้นอันนี้อันนู้นประมาณ3อันแล้วก็มี ดูดวงก็ซื้ออันนี้รัดคิวก็ซื้ออันนี้ fast track ก็ซื้ออันนี้อะไรประมาณ3 3สติกเกอร์อ่ะ แล้วคุณคิดดูเอาถ้าผมดูแพทย์ดูไพ่ พยากรณ์นี่แม่นนี่โอ้โห สงสัย FC แห่กันเข้ามาเป็นล้านแน่เลยนะครับเป็นล้านเป็น10 ล้านแน่นอนนะ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะอนาคต มันคงไม่มีเรื่องบังเอิญในชีวิตหรอก นะการที่ผมจะซื้อไพ่ พยากรณ์มาสักอันหนึ่งเนี่ยเป็นอันแรกในชีวิตผมด้วยนะไพ่พรหมยานพยากรณ์นี่เป็นอันแรกนะครับ อันนี้ซื้อมาตั้งแต่อยู่กรุงเทพนะอย่างที่บอกไปอ่านไปแล้ว4รอบนะฮะ อ่านไปแล้ว4รอบ ซึ่ง ก็ผมเชื่อว่าคนที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์พรหมยานอ่ะแม่นทุกคนเพราะว่าไพ่สำรับนี้ มันแม่นมากนะครับ แม่นมาก แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้ ผมอาจจะยัง ความจำสั้นอยู่ผมต้องอ่านใหม่อีกรอบนึง <laughs> ไม่แน่นะทุกคนก็ฝากติดตามไว้แล้วกันนะฮะในอนาคตอาจจะมาทำคอนเทนต์ดูไพ่ออนไลน์ก็ได้นะ ราศีนั้นราศีนี้หรือดวงประจำวันก็ได้ครับ ดวงประจำวันสำหรับคนที่ ไม่มั่นใจในชีวิต หรือว่าอาจจะมั่นใจในชีวิตแหละแต่ว่าอยากได้คำแนะนำอ่ะพูดง่ายอยากได้คำแนะนำดีๆส่งเสริมดวง ฉันควรซื้อบ้านหลังนี้ไหมฉันควรขายไหมฉันควรซื้อ ที่ดินไว้เก็งกำไรไหมวันนี้ก็ดูไปหลายคนนะ ดูในโลกออนไลน์เขาก็ถามกันเนาะ บ้านหลังนี้บ้านหลังนั้น ที่ดินที่มีอยู่ มีคนติดต่อถามซื้อเข้ามาฉันควรขายไหม ถ้าขาย มันก็ขึ้นอยู่กับคุณใช่ไหมล่ะแต่ถ้าคุณไม่ขายอีกนานเลยนะอะไรประมาณอีกนานเลยกว่าคุณจะได้กว่าจะมีคนสนใจอีก คือถ้าขายก็คือก็ตกลงราคากันแบบว่า ฉันขายได้เท่านี้ คุณรับซื้อ คนซื้อซื้อได้เท่าไหนอะไรประมาณนี้มันขึ้นอยู่กับข้อตกลงถ้าพูดคุยกันได้มันก็โอเคเพราะว่ามันไม่ได้มีแต่ค่าซื้อขายมันมีค่าโอนด้วย <laughs> มันมีค่าโอนที่จะต้องไปที่ดินด้วยนะครับนะ ก็มันไม่ได้มีแต่ว่าซื้อขายกันแล้วจบมันต้องไปโอนที่ดินด้วยนะครับโอนที่ดินเสร็จปุ๊บถ้า ยังไม่ได้ ถ้ามันเป็นที่เปล่านี่ก็ต้องไปล้อมรั้วอีกนะครับต้องไปถมที่ล้อมรั้ว หรือว่าถ้ามันหลักโฉนดหรืออะไรมันหายก็ต้องไปขอรางวัดใหม่นะครับ สำคัญที่สุดอ่ะคนมีเงินอ่ะซื้อที่ไว้อ่ะไม่ขาดทุนหรอก ที่มันจะมีมูลค่าขึ้นเรื่อยๆไม่มีที่ดินที่ไหน ราคาต่ำลงต่ำลงมันไม่มี มีแต่มันจะสูงขึ้นสูงขึ้นเนาะใครที่มีเงิน มีสินทรัพย์ที่เป็น มีที่ดินเนี่ย ผมว่ามันก็เหมือนมีซื้อทองไว้นั่นแหละ ซื้อทองนี่มันขึ้นมันลงมันก็แล้วแต่ช่วงแต่ที่ดินน่ะมันสามารถเพาะปลูกได้ไงก็ปล่อยให้เขาเช่าก็ได้ปลูกต้นไม้ทำสวนก็ได้ถ้าใครมีเวลาดูแลนะครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้ซื้อที่เปล่าแล้วไม่ล้อมรั้วนะเดี๋ยวจะโดน บุกรุก หนึ่งก็คือโดนบุกรุกกันแหละที่ดินเขาไปทำกินทำประโยชน์อาจจะไปปลูกบ้านอยู่ในที่ดินของเราเหมือนกับที่เป็นข่าวเป็นคราวโอ้ไม่ได้นะ ก็เคยไปเคสหนึ่งอยู่ เคยไปทำ ถ่ายคลิปลงช่องนะมีเคสหนึ่งอยู่แถวกาฬสินธุ์เนี่ย ก็มีที่เยอะแล้วก็ไม่มีเวลามาดูแลเนาะ สุดท้ายก็โดน กลุ่มคนกลุ่มนายทุนเข้าไปบุกรุกไปปลูกบ้านอยู่ในที่ดินของเราแล้วก็สุดท้ายไปฟ้องศาลก็ แพ้คดี ก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุอะไรลึกๆอาจจะเป็นเพราะว่าระยะเวลามันนานแล้วอะไรประมาณนี้ กลายจากที่ของเราแท้ๆกลายเป็นที่ของคนอื่นเฉยเลยอะไรนะครับใครมีที่มีทางมีญาติพี่น้องอย่าปล่อยที่ให้รกร้างแล้วก็ต้องหมั่นไปถ่ายรูปนะครับมันสำคัญนะหนึ่งก็คือต้องมีคนไปดูแลอาจจะฝากญาติพี่น้องไปดูแลแล้วก็ต้องไปถ่ายรูป เป็นระยะระยะเพราะว่าป้องกันคนบุกรุกเท่าที่ดูมา ในหน้าข่าวในเฟซในโลกออนไลน์ เท่าที่เห็นหนึ่งก็คือใกล้ๆสุดก็กาฬสินธุ์ เนาะที่ผมมีประสบการณ์ อันนั้นก็คือโดนบุกรุกที่แล้วก็โดน เข้าไปสร้างบ้านนะครับเป็นสิบสิบหลังนะครับที่ของคุณยายเขาเยอะ ครับ เอาคืนไม่ได้เลย นะครับฟ้องก็แพ้คดีเขา ครับเขาก็คงเป็นแบบครอบครองปรปักษ์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็แล้วก็อีกเคสหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นในโลกออนไลน์นี่แหละที่มันอยู่ติดกันนะเนาะแล้วไอ้พวกสร้างบ้านอ่ะ มันสร้างแล้วก็มาสร้างผิดหรือว่าเจตนามาสร้างผิดก็ไม่รู้นะครับ คือที่ดินอยู่ติดกันแล้วมาสร้างบ้านใส่ที่ดินของ คนอื่นหรือว่าลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของอีกคนนึงอะไรประมาณนี้สุดท้ายแล้วก็เหมือนกับจะมาบีบบังคับให้เขาแบบขายที่ในราคาถูกให้อะไรประมาณนี้ระวังนะครับทุกคน ที่อยู่ติดกันแล้วไม่ได้ล้อมรั้วเนี่ย แล้วเขาสร้างบ้านแล้วเขาล้ำเข้ามาในพื้นที่ของคุณนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับ อันนี้เท่า2เคสเท่าที่ดูจากข่าวแล้วก็จำได้นะครับเคสอื่นๆนี่ไม่รู้นะฮะ เคสอื่นๆนี่ไม่รู้ ก็ขึ้นอยู่กับ การดูข่าวมีประโยชน์ครับทุกคน ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่แต่ในโลกออนไลน์นะครับจะไลฟ์ เขาเรียกอะไรดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์อย่างเดียวนะครับข่าวก็สำคัญนะครับข่าวสารบ้านเมืองก็สำคัญฉะนั้นใครที่ ดูข่าวติดตามข่าวอยู่นะครับ ก็จะรู้เท่าทันของพวกมิจฉาชีพด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมไลฟ์ในบ้านแดงเนี่ย เวลาลงไลฟ์เสร็จปุ๊บ ต้องขอกราบขออภัย FC นะฮะ อย่าไปกดนะครับ มันเป็นพวกคอมเมนต์ที่เป็นไอ้พวกไอ้ชวนเล่นการพนันนะครับ จากประเทศเพื่อนบ้านนะครับนะ อดิศรไม่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับนะ ใครที่มันมาคอมเมนต์ใต้คลิปผมนะครับ คืออาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานี่คอมเมนต์ไม่ต่ำกว่า 50 คอมเมนต์นะครับนะ คือวันละประมาณ 10 คอมเมนต์นะ มันจะคอมเมนต์ต่อกันประมาณ 10 คนนะครับนะ ก็ผมทยอยลบอยู่แล้วก็บล็อกอยู่นะครับ ไม่สนับสนุนเล่นการพนันนะครับ ทุกคนนะฮะ นะ มันจะพิมพ์ข้อความแบบว่าสู้ๆ ส่งกำลังใจอะไรประมาณนี้นะครับนะฮะ แต่ว่าเป็นใส่คำว่าตัว M นะครับ ตัว M ตัว A ตัว X นะครับนะฮะ แล้วก็อะไรของมันอีกสักอย่างหนึ่งครับ ตัวเลขนะครับนะ ก็ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับ ทุกคนนะ ทั้งในช่องแอปดำนะครับ แอปบ้านพิติ๊กด้วยนะครับ ผมไม่สนับสนุนเล่นการพนันนะ ถึงผมจะเป็นช่องเล็กๆ ผมไม่ได้สนับสนุนเล่นการพนันนะครับ ใครอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาล สลากออมทรัพย์ สลาก ธ.ก.ส. ออมสิน ใครอยากซื้อก็ไปติดต่อที่ธนาคารนะครับ คุณซื้อหลักร้อยไม่ค่อยถูกครับ ตอนผมเสียดายอยู่ ถ้าผมไม่มีธุระที่จะต้องถอนเงินมานะ มันคุ้มกว่าครับ ใครมีเงินล้านนะไปซื้อสลากนะครับ ธ.ก.ส. ออมสิน ออมสินถูกบ่อยมากตอนที่ซื้อหลักล้านน่ะ ซื้อ 1 ล้านบาทน่ะ ถูกบ่อย ทีละ 500 ถึง 1,000 แต่ยังไม่เคยถูกหลักหมื่นนะครับ เสียดายมีภาระที่ต้องใช้นะครับ ก็เลยถอนมา เดี๋ยวถ้ามีงบอีกก็คงจะซื้อไว้อีกนะทุกคนนะ อยากซื้อไว้สัก 2 ล้านเนี่ย <laughs> อยากซื้อไว้สัก 2 ล้านนะ สลาก ธ.ก.ส. กับออมสินนะ ใครมีเงินลงทุนไม่รู้จะไปลงทุนอะไรก็ไปซื้อสลากออมสิน ธ.ก.ส. นะ ซื้อทองเก็บไว้ก็ดีครับ ทองคำแท่ง ทองคำแท่งนะ เวลามีเหตุต้องใช้เงินก็เอาไปหาร้านทองได้ อย่าไปซื้อทองของประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ เห็นไหมเป็นข่าว ไอ้ประเทศเพื่อนบ้านเราเขาซื้อทองตั้ง 300,000 400,000 นะครับ ทองจะเป็นอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเขาบอกว่า 99.99 ใช่ไหม มันจะเป็นทอง มันจะเป็นสีแหล่ๆ สีแดงๆ ส้มๆ ใช่ไหม ที่เป็นข่าวกันนะครับ แต่ว่าทองประเทศไทยเราเนี่ยมันจะเป็นรู้สึกจะ 96 96 จุดเท่าไหร่นี่แหละ คือทองมันจะเหลืองเหลืองอร่าม มันจะไม่เป็นสีส้มๆเหมือนกับทางประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับนะ แถวริมแม่น้ำโขงเนี่ยนะครับ ซื้อตั้ง 3-4 แสน สุดท้ายพอจะไปขายคืนให้แค่ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งไม่พอ โดนหักนู่นหักนี่ เอาไปมา เอามาขายอยู่ที่ไทยใช่ไหม ให้ช่างทองไทยประเมินราคาตีราคาให้ ดียังได้ตั้ง 100,000 เนาะ จากเงิน 300,000 น่ะ เอามาให้ช่างทองที่ประเทศไทยหลอมให้อ่ะ ตอนแรกไม่ถึงด้วยซ้ำประมาณ 80,000 กว่า 90,000 กว่า ดีหลอมแล้วยังได้เพิ่มเป็นประมาณ 100,000 อ่ะ ยังโชคดีอยู่ ยังถือว่าคือเขาจำเป็นต้องใช้เงินเนาะ ก็เลยเอาทองมาขายนะครับ แล้วก็ช่างทองเขาก็ต้องหลอมครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าทองเพื่อนบ้านมันผสมอะไรมาบ้างนะเนาะ เขาก็ต้องหลอม สวัสดีทุกคนนะครับ โอ้ พูดคุยมานะครับ สักพักหนึ่งแป๊บเดียวเนาะ 19 นาทีแล้วนะฮะ ก็สำหรับไลฟ์นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมนะฮะ ไลฟ์เปิดการมองเห็นช่องนะครับ ในบ้านแดงนะ อดิศรแฟมิลี่ อดิศรสตอรี่นะครับ บ้านฟ้าหนองหานไลฟ์สไตล์นะครับ แล้วก็บ้านสีดำนะครับ เขาเรียกบ้านสีดำใช่ปะ บ้านพี่ติ๊กเนี่ย บ้านพี่ติ๊กนี่เรียกบ้านสีดำใช่ไหม ก็อดิศรแฟมิลี่นะครับ สุขกายสบายดี พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับ ก็ไลฟ์นี้ก็มีอะไรมากครับ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะครับ ผมก็ไปหาดูข่าวต่อ <laughs> เดี๋ยวจะอ่านหนังสือ ไปนั่งอ่านหนังสือแป๊บหนึ่งนะฮะ ขอบคุณคุณป้าบัวเกสรด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมแอดมินทุกๆท่านที่